สวัสดีครับ เช้าวันนี้ ประชาสัมพันธ์ กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ ให้ผมมาแนะนำวิธีการเข้าติดตามเพจใน Facebook 2 เพจ เพจที่ 1 ชื่อ ประชาสัมพันธ์ กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ ซึ่งเป็นเพจที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในกรมยุทธศึกษาทหารอากาศของเรา ทั้งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในที่ตั้งดอนเมือง หรือเกิดขึ้นที่อื่น เพจที่ 2 ชื่อเพจ เด็ด SA เป็นเพจที่จะช่วยให้เกิดการตระหนักรู้ด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน และสุขภาพ เป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการเข้าหาเพจ และการกดติดตามเพจกันนะครับ โดยจะเป็นเสียงประชาสัมพันธ์ที่เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่เสียงจาก AI อย่างผม
เรามาเริ่มดูเพจและติดตามเพจที่เราต้องการนะครับนะตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Facebook ของเรานะครับ เราก็ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงเนี้ยตรงเพจนะครับ แล้วตรงช่องค้นหานะครับ เราก็ค้นหาด้วยคำว่า ประชาสัมพันธ์ กรมยุทธศึกษาทหารอากาศนะพอเราค้นหาเรียบร้อยนะพิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้วก็กด enter นะครับพอกด enter ปั๊บเราเห็นอันนี้ขึ้นมาเราก็กด follow เลยนะครับ กด follow นะก็คือตอนนี้ถ้ากด follow แล้วกด following เนี่ยก็จะเป็นว่าติดตามแล้วนะครับ ต่อไปเราไปค้นหาอีกเพจกันนะครับ ก็เพจที่ชื่อว่า Death SA เรียบร้อยแล้วเราก็กด enter นะครับ ก็เป็นเพจซึ่งเกี่ยวกับการตระหนักรู้ในด้านความปลอดภัยต่างๆ ทั้งด้านนิรภัย ด้านความปลอดภัย ด้านเกี่ยวกับเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของ call center ด้านนิรภัยการจราจร ด้านการขับขี่อะไรเนี่ยจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราก็กด follow นะครับ พอกด follow แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า following นะแสดงว่าเราติดตามเรียบร้อยแล้วนะพอเราเปิด เราเล่น Facebook มานะมันก็จะเอาข้อมูลมาให้เราดูนะที่มีการอัปเดตนะครับนะ